โอ้โหพี่น้องเอ๋ยวันนี้ครับผมพาคุณบัวขาวมา หว่านเหครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลยครับเอาปลาขอใหญ่ครับผม
วันนี้เราจะส่องดูหอยนะครับ
ครับผมครับผมไก่นะครับผมต้องถอยนิดนึง
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ได้เป็นปลาครับ ได้เป็นปลาขี้เหยื่อครับคุณผู้ชมครับโอ้ เป็นปลาขี้เหยื่อครับ ไปดีย่ำเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ อยู่กับ พ่อใหญ่บัวขาวคือเก่าครับ ฟ้าตรงสือเสือเราข้าวขาวพี่น้อง
หมอโอ๊ตวันนั้นหมอโอ๊ตเขาได้เยอะไหม
ทั้งแฟนครับแฟนพีอุ้ยเต็มเบิดเลยครับบัวขาว ความรอนี่สูสีกับข่อย มื้อนี้เพิ่นสิพาไป ล่องเรือครับไปหาปลา โว้ แค่ยังนี่ลูกพี่ ไปหาปลาบ่
ฮะบ่หากุ้ง
โอ้ตึกแหเอาเลยเนาะ โอ้เจ้าตึกเป็นบ่
อาชีพ
<laughs> อาชีพเลยบ่ โอ้ บ่น่าเชื่อเลยว่าบัวขาวสิตึกแหเป็น พ่อทากินโลดครับมัน เราสิตึกอยู่นี่ล่ะ ลองมือก่อนเอา
วางบกก่อนครับซ้อม
วานเอาไข่บ่นี่พี่น้อง
เห็นตำรวจเขาซ้อมบ่
โอ้
ซ้อมบกก่อน
เอา
ซ้อมผู้ไล่จับผู้ไล่
เอาเอา เอา ที่บ้าน พ่อสิเป็นปลาใช่ไหม โอ้ หวานมึงดิ โอ้ ออกไกลๆเขาเนี่ยไฟ ของได้ของได้เนี่ย
อันนี้โก้ตรงกล้าช่าง
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยวันนี้ครับผมพาคุณบัวขาวมา หว่านเหครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลยครับเอาปลาขอใหญ่ครับ
วันนี้เราจะส่องดูหอยนะครับ
ครับผมครับผมไก่นะครับผมต้องถอยนิดนึง
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ได้เป็นปลาครับ ได้เป็นปลาขี้เหยื่อครับคุณผู้ชมครับโอ้ เป็นปลาขี้เหยื่อครับ
ได้ปลาขเยอะ
โอ้ปลาขะเยอะ
ปลาขเยอะ
โอ้ ฝากท้องเลยพี่น้องวันนี้ฝากท้องครับบัวขาวบัญชาเมฆ
สองโลเลยสองโล
ย่างบ่สองโล โอ้
มีเอาจากสามโลกันนะ
เอาจากสามโลบ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่า พ่อใหญ่บัวขาวนี่ไอ้บัวขาวนี่พี่บัวขาวนี่ผู้หมวดบัวขาวนี่ สิ ตึกกุ้งได้จักโตมือนี้ อ่ามือนี้สิมาอยู่นี่ละอ่างกอแก้ว มีภาพให้มานี่มานอนอยู่เนาะ อ่างกอแก้วแต่ว่าไม่ใช่กอแก้วพิสดารนะครับ กอแก้วธรรมดา ยางไห้ระวังเด้อมาหอดกอแก้วนั่น
ขี่ม้าลายครับ
เฮ้อ
เหยียบขี่มา
<laughs> เออ นี่แหละเป็นบ้านเล่านี่แหละพี่น้อง บ้านไอ้บัวขาวนี่แหละ อ่างเก็บน้ำกอแก้ว ไปแล้วนะถือแหไปแล้ว มาดขนาดนี้มาดเป็นถือแห ไป อ่างเก็บน้ำกอแก้วนี่แหละ สีแม่พี่ชิดกุ้งมัน ไปเบิ่งกัน อืม เอ้าบ่ลงบ่ครับ ลงบ่ คือลงเบาเถอะเนาะสงสัยฮ้อนแดด แดดฮ้อนฮ้อน นี่พี่น้องทีมงานมาตึกกุ้ง ทีมงานมาตึกกุ้งนี่ มาเบิ่งพี่บัวขาวตึกกุ้ง สิได้บ่น้อเนาะ อืม ถ้ากินบ่กุ้ง เจ้าว่าสิตึกได้บ่
ได้ค่ะ ได้เป็นสิบค่ะ
ได้บ่ อีหลีน่ะ
สิบโลแล้วค่ะสิบตัวค่ะ
บ่แม่นซื้อมาไว้แล้วบ่ครับ
ซื้อมาไว้ซื้อจากแมคโครค่ะ
โอ้โหพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งขนาดสิตึกแหยังติดไวเลสเด้นี่ โอ้ยธรรมดาเด้อ ขนาดสิตึกแหยังติดไวเลส ติดไวเลสนี่เป็นการเอื้นปลาครับเอาคลื่นโซน่าไปหาปลา หากุ้งนะ เดี๋ยวจังหน่อย ตอนนี้ถ่ายอยู่ ทีมงานมาให้กำลังใจหลายกว่ากุ้งอีกครับพี่น้อง เออผมถามหน่อยครับผู้ใดสิเอากุ้งไปใส่แหไว้ครับ
นี่ โมแมนโมแมนโมมี่
ผมมีเปล่าครับ โอ้มีแต่พานเนาะ
เขาเขาที่ดังจับเลย
สุดยอดเลย เอา ติดตาม อี พี ต่อไปครับผมจะพามาดูพี่บัวขาวกับพี่เป้ จับกุ้งครับคุณผู้ชม โอ้แต่งตัวแบบสบายๆขนาดนี้เลย เอาติดตาม อี พี ต่อไปครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ อี พี ต่อไป พ่อหน่องก็ยังไม่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจพ่อว่าสิได้กุ้งจักตัว
นะ โอ้ได้เป็นสิบตัวอยู่มื้อเนี่ย
ที่พ่อกินบ่เนาะคนเป็น
คนเป็นเศร้า เขาเรียกว่า คนเป็นเศร้าคนแต่ว่ากินกุ้งนี่โตหนึ่งตัวใหญ่แห้งนะคะ
โอ้
โตหนึ่งกินแมนโตหนึ่งนี่กินได้สองคน
เห็นว่าซ้ำแขนบ่ครับ โอ้ ธรรมดา เอาติดตาม อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้ขอจบจวดไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ